สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับ Chatautosalon นะครับ ซื้อขายจำหน่ายบิ๊กไบค์มือสองนะครับ บนถนนงามวงวาน ติดถนนใหญ่เลยนะครับใกล้ซอยงามวงวาน30นะครับเข้าซอยงามวงวาน30มีที่จอดรถอยู่ด้านหลังนะครับ เอาครับวันนี้เรามาพบกับเจ้า Yamaha R15 นะครับ รถเล็ก ปี16นะครับ สภาพเดิมๆมีโหลดลงหน้าเล็กน้อยนะครับไม่มีอะไรเลย บานๆสติกเกอร์นิดหน่อยนะครับ จานใช้ได้นะครับ ผ้าเบรกยังมียางหน้าเต็มๆนะครับ รถจ่ายตลาดรถ ขี่กรุบกริบนะครับ ริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ขีดข่วน ปกติรถไม่ล้มนะครับ ยางหลังเต็มๆนะครับ ริ้วรอยคนซ้อนมัดของอะไรพวกนี้นะครับ โซ่สเตอร์ยังใช้ได้นะครับไม่มีปัญหา มีรอยสติกเกอร์บ้างนะครับ เสียงเครื่องเดินนิ่งๆเลยนะครับ เงียบมาก สีด่างๆร่อนๆนะครับเดี๋ยวผมเก็บให้ มีรอยตามการใช้งานนะครับ หลังมีรอยขีดข่วนบ้างนะครับ ไมล์คันนี้ 37,000 นะครับ ฟังเสียงท่อเบาๆครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Chatautosalon ด้วยครับ แล้วพบกันใหม่กับคลิปต่อไปคันต่อไปสวัสดีครับ